ปลุกเราทีช่วยเรียก Kacha ดังๆสักสามครั้ง เดี๋ยว เราให้สัญญาณพร้อมกัน นับหนึ่งถึงสามเรียกชื่อเราสามครั้ง โอเคไหม ปฏิบัติไหม โอเคนะ หนึ่ง สอง ต้องเรียกชื่อเรานะ เอาเอาชื่อเล่นพอชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ แม่ หนึ่งนะ สองนะ สามเอา ดีขึ้นเยอะ ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ต On My Way to My Dream ถ้าจะให้เล่าถึง My Way to My Dream ของ Kacha เนี่ย วันเดียวไม่หมดแน่ๆ เพราะว่าวันเดียวไม่หมดไงผมเลยเลือกมาเป็นบางส่วน นี่ก็กะให้เราเล่นสักคุ้มให้เรานั่งเล่าทั้งวันเลยใช่ไหม ครับผมก็อย่างที่บอกว่า ทุกคนขอเราทำงานก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีช่วงให้แซวแน่นอนได้แซวเราแน่ๆนะ ครับผมก็หยิบออกมาเป็นบางส่วนนะ ของ เขาเรียกว่าเส้นทางความฝันของ Kacha เราจะเริ่มจาก
ตั้งใจฟัง
เบาๆ ค่อยๆเพิ่มความหนัก หนัก หนักไปเรื่อยๆไม่ใช่น้ำหนักตัวนะครับไม่ต้องสะดุ้งกัน
โอ้โหยังไม่วายกัดอีกมั้งอะ ยังไม่วายจะแวะมาหาอีก
สำหรับเพลงต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อ
โอ้โห
เมื่อไหร่วะ เมื่อก่อน เอ เอฟ หก เอ้ยเออใช่ก่อน เอ เอฟ เจ็ด ใช่ก่อน ไม่ไม่ เอ เอฟ หก ผ่านไป ก่อน เอ เอฟ เจ็ด
อ้าวก็เอหกไงเอหกไง
ไม่ เอ เอฟ หก เราก็ไปตกรอบมาแล้วไง
โอ้
เราไปตกรอบภาคอีสานมาเสร็จแล้วเราก็กลับมาปั๊บเราก็ไป ไปซ้อมเพลงเขาเรียกไปฝึกไปซ้อมในห้องซ้อมแห่งหนึ่ง แล้วเพลงเพลงเนี้ยครับที่กำลังจะร้องต่อไปเนี่ยผมจำได้เลยว่าเป็นเป็นเพลงแรกที่แบบเขาเรียกว่าตั้งใจฝึกซ้อมแล้วแบบ รู้สึกว่าจริงจังกับเพลงนี้มากๆเพื่อแบบเตรียมตัวไป เอ เอฟ เจ็ด ในปีต่อไป รู้ไหมครับเพลงอะไร
อ้าว
รู้ก็แปลกแล้วผมคงไม่เคยร้องให้ฟังเออ ก็เดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมสำหรับเพลงเพลงนี้หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วไปฟังใน เฮ้ย อย่าแซวดิไปไม่ถูก เอาเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าในเวอร์ชั่นในสไตล์ของ Kacha เวอร์ชันนี้ดึงออกมาจากห้องซ้อมที่ซ้อมตอนนั้นเป๊ะๆเลย โอเคไหม